안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของอดีต member จาก G-IDLE นะครับซึ่งเป็นแบบว่า member ที่หลายๆคนเนี่ยคิดถึงมากๆ แล้วก็อยากเห็นผลงานอีกครั้งในวงการบันเทิงนะครับนั่นก็คือซูจินนั่นเองนะครับซูจินอดีต member จาก G-IDLE ตอนนี้เนี่ยที่มีข่าวดีออกมามากๆเป็นข่าวดีสุดๆเลยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะเปิด ไอ จี ส่วนตัวไปให้แฟนๆได้ติดตามความเคลื่อนไหวกัน เราก็จะได้เห็นรูปภาพแบบว่าแซ่บๆสวยๆจากซูจินใน ไอ จี ส่วนตัว ครั้งนี้ข่าวดีที่มากไปกว่าการเปิด ไอ จี ของซูจินนะครับนั่นก็คือการเซ็นสัญญานั่นเอง หลังจากแฟนๆนะครับเรียกร้องแล้วก็คิดถึงกันมากๆ ว่าอยากเห็นซูจินเนี่ยกลับมาโลดแล่นในวงการบันเทิงอีกครั้ง ตอนนี้นะครับข่าวดีมาแล้วเรียบร้อยว่าซูจินเนี่ยได้เซ็นสัญญาฉบับพิเศษนะครับกับทาง บี อาร์ ดี และก็กำลังเตรียมตัวสำหรับการเดบิวต์ศิลปินเดี่ยวนะครับโซโล่เนี่ยในเดือนตุลาคมนี้แล้วด้วย นั่นหมายความว่าเดือนนี้นะครับทุกคนเราจะได้เห็นซูจินกลับมาในฐานะของศิลปินเดี่ยวอีกครั้ง ตอนนี้เนี่ยสื่อที่เกาหลีใต้เขาก็ได้มีการรายงานออกมาแล้วด้วยนะครับจาก News One นั่นเอง รายงานบอกว่าซูจินเนี่ยเพิ่งจะได้เซ็นสัญญาจริงๆนะครับกับทาง บี อาร์ ดี Communications นั่นเองนะครับแล้วก็เตรียมตัวแล้วในตอนนี้สำหรับการเดบิวต์เดี่ยวอย่างเป็นทางการ พร้อมเจอทุกคนแน่นอนในเดือนตุลาคม นับว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับเหล่าแฟนคลับของซูจินเนี่ยก็ต่างออกมาร่วมแสดงความยินดี เพราะคิดถึงมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเหล่า Neverland ที่คิดถึงซูจินสุดๆ ถึงแม้ว่าการกลับมาครั้งนี้จะเป็นการกลับมาในฐานะของศิลปินเดี่ยวก็ตาม อย่างน้อยเนี่ยก็จะได้เจอซูจินในบทบาทสาวแซ่บๆนะครับบนเวทีที่จะมาทำการแสดงโชว์ให้ทุกคนได้เห็นกัน หลังจากนี้ไปเนี่ยมารอดูกันได้เลยนะครับว่าจะมีการปล่อยคอนเซปต์หรือว่าปล่อยอะไรออกมาเนี่ยให้แฟนๆได้ดูกันเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆตุลาคมนี้ได้เจอซูจินแน่นอนพลาดอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะได้เจอกับสาวๆ G-IDLE กันในช่วงพฤศจิกายนหรือเปล่า เพราะว่า (G)I-DLE เนี่ยน่าจะ comeback มาในช่วงนั้น แต่ไม่เป็นไรเลยนะครับ ได้เจอซูจินเดือนนี้ และต่อไปก็ได้เจอ (G)I-DLE แบบเต็มวง ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบทำให้เหล่าแฟนคลับของ (G)I-DLE เนี่ยมีความสุขกันมากๆแน่นอน หากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเดบิวต์โซโล่ของซูจินนะครับเราจะรีบนำมาแชร์มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันเลยสำหรับในคลิปนี้เราต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.